ใครจะหาไข่อีสเตอร์ที่กระต่ายอีสเตอร์ซ่อนไว้เจอนะ อลิส หนูน้อยหมวกแดง หรือซินเดอเรลล่า ไปกันเลย ทำได้ดีมากหนูน้อย อันนั้นซ่อนไว้อย่างดีเลย ตาดีมาก อลิส หนูน้อยเพิ่งเอาไข่ไปหมดเลย ว้าว ซินเดอเรลล่า เจอสองลูกทีเดียวเลย ซินเดอเรลล่าเอาไข่ตรงนี้ไปหมดเลยอ่ะ ดูนั่นสิ นั่นดูเหมือนไข่เลย มะนาวงั้นหรอ อลิส ดูสิ โอกาสมาถึงแล้ว หยิบเลย หนูน้อยกับซินเดอเรลล่าเป็นผู้ชนะ สาวๆ อลิสกำลังเศร้า เธอหาไข่ไม่เจอเลย พวกเธอกำลังวางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่า นั่นมันไข่อีสเตอร์ อลิส ไปเอามาเลย ดูสิ อีกอันหนึ่ง เข้าใจแล้ว พวกเธอเอาไข่ตัวเองไปซ่อนไว้ ตอนนี้ได้เวลากินไข่แล้ว เธอยังเก็บมะนาวไว้นี่ ว้าว ปิกนิกเลิศมากเลยสาวๆ ได้เวลาเซลฟี่ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเจ้าหญิงนิทราแค่งีบหลับไป แต่หุ่นยนต์สโนไวท์ดูแปลกๆไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติ เธอเปลี่ยนไป โอ้ไม่ หุ่นยนต์สโนไวท์เพี้ยนไปแล้ว วิ่งสโนไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอ เธอทำได้ เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา สโนไวท์กำลังมีปัญหา เธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋ง เจ้าหญิงนิทรา เบี่ยงเบนความสนใจเร็ว วิ่ง สโนไวท์ตอนนี้เลย มันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดี เจ้าหญิงนิทรา โอ้ไม่ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ เย้ ได้เวลานอนค้างบ้านเพื่อน เออโอแน่นฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะอลิส คุณหมอสโนไวท์จะช่วยเธอเอง โอ้ไม่ อลิสเป็นหวัด โชคดีที่สโนไวท์อยู่ที่นี่เพื่อดูแลเธอ ว้าว อลิส เธอดูดีกว่าเดิมเยอะเลย ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมที่มีสโนไวท์คอยดูแลเธอ โอ้ไม่ เธอยังป่วยอยู่ใช่ไหมอลิส เข้าใจแล้ว เธออยากให้สโนไวท์คอยดูแลนี่เอง เธอน่ะชอบได้รับความสนใจสินะ ใช่ไหมอลิส หนูน้อยเอาลูกกวาดมาด้วย น่ากิน ไม่นะไม่ เธอกินลูกกวาดไม่ได้ถ้าป่วยอยู่ ว้าว สกูตเตอร์ใหม่ของหนูน้อยเจ๋งมาก ไม่ได้นะอลิส เธอไม่สบายจำได้มะ โอ้อลิสผู้น่าสงสาร อย่างน้อยสโนไวท์ก็จะดูแลเธอเองนะ อย่าส่งเสียงนะ เจ้าหญิงนิทรากำลังนอนหลับอยู่ โอ้ เข้าใจแล้ว เธออยากให้เขาตื่นมาเล่นด้วยใช่ไหม ไอเดียเจ๋ง เธอต้องตื่นขึ้นมาแน่ๆ เอ้ยนั่นมันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉันคิดว่าเธอต้องใช้อะไรที่มันเสียงดังกว่านี้นะ คิดสิอลิส อะไรจะปลุกเธอได้ ว้าว กลองนั้นใหญ่สุดๆ เธอเป็นมือกลองที่เก่งมากอลิส เธอขยับแล้ว อย่าหยุดตีต่อไป ไม่มีอะไรที่จะปลุกเจ้าหญิงนิทราได้เลยอ่ะ ในที่สุด เจ้าหญิงนิทราตื่นแล้ว นั่นอะไรน่ะ ไม่มีทางอ่ะ โอ้อลิสนอนหลับอย่างมีความสุข